สวัสดีครับชื่อโปรตอนนี้ก็กลับมาดูเกมแชมป์สวัสดีคลิปต่อเดี๋ยวผมชอบเรียกนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการเล่นโอ้โหเทพกรีกโบราณนะครับนั่นก็คือ โพไซดอนนะครับนะ <laughs> นะครับนะซึ่งก็บอกเลยว่าตัวละครที่เป็นตัวละครที่โคตรเจ๋งแล้วก็เป็นเทพกรีกนะครับนะ มีพลังที่อะไรนะเป็นเทพคล้ายๆเหมือนคุมท้องสมุทรละนะครับนะทุมมหาสมุทรนะครับเทพโพไซดอนของเรานะครับนะซึ่งจะมีวิชาที่เป็นซูดนะครับนะนี่คือซูดนะครับในเวอร์ชั่นปัจจุบันนะครับนะแต่มันโอ้โหหน้าตาเหี้ยกเหลือเกินนะครับนะซูด แต่ถ้าเป็นซูดอีกร่างหนึ่งนะครับก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับนะซึ่งโอ้โหซูดนะครับนะขี่เมฆดำมาเลยนะครับเป็นเทพเจ้าแห่งสายฟ้านะครับนะแล้วก็นี้เป็นเทพเจ้าแห่งท้องสมุทรเนาะโพไซดอนนะครับดูดิมีเขาเรียกว่าอะไรวะเหงาเหรอเขาเรียกว่าอะไรเสียมเหรอสักอย่างหรอว่านะครับนะซึ่งวันนี้เราจะมาเล่น2ตัวนี้กันนะครับนะซูดกับโพไซดอนนะครับเอาละมาไปดูดีกว่านะครับว่าเทพเจ้ากรีกโบราณ2ตัวนี้เจ๋งและเก่งขนาดไหน เอาละครับเปิดประเดิมแรกมาเจอกับเทพเจ้าของเทพกรีกที่ใหญ่ที่สุดนะครับนั่นก็คือซูดนะครับนะในร่างของ mod นะครับนะดูดิซูดอะไรครับโอ้ย ช้างหูเหลือช่วยด้วยครับโอ้โหผมไม่อยากตาย โอ้ยโดนอีกที กูเพิ่งจะลงมาไอสัตว์มึงเอากูขึ้นไปอีกแล้ว โอเคลงละอ่ะโดนอีกแล้วนะครับนะเฮ้ย ซูดนะครับยิงเป็นลำแสงเลเซอร์เลยนะครับนะโคตรเจ๋งนะครับเทพเจ้าสายฟ้านะครับนะยิงไปปุ๊บลอยนะครับนะแต่ไม่แรงเท่าไหร่นะตะกี้แค่ช้างตัวเดียวนะครับ แต่รู้สึกว่าเมฆมันจะขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยมันเป็นเหมือนหงอโคงไงไม่รู้ว่ะนะครับ เอาละต่อมาซูนะครับจะสาปแช่งคน ขี้เหล้าเมายา มันขี้เหล้าเมายาแล้วไงบ้างโดนคนแรกเลยตายหนึ่งนะครับนะพวกเราไม่สนใจหรอกเว้ยฮะเราจะไปกินเบียร์ต่อนะครับนะซึ่งซูจะต้องทำการหยุดไอ้พวกขี้เราพวกนี้นะครับมาไม่ให้มันไปก่อความวุ่นวายไปกินเบียร์นะครับนะเอาละจัดการมัน นี่นะทำลายคนชั่วโอ้โห โดนยิงเป็นวงกว้างแต่พวกเราก็ไม่สนใจพวกเราจะไปกิน โอ้โหโดน เหลือกันแค่นี้พวกเราก็จะสู้สู้ ขอให้ได้ลงคอแค่นั้นแหละโอ้โหไม่รอดว่ะตายนะครับนะ แอะ อะไรกันวะเนี่ย เอาครับต่อมามาเจอกับเจ้าแห่งท้องสมุทรนะครับโพไซดอน เทพเจ้า แห่งท้องสมุทรมาแล้วเจอกับพี่โตอาซีมาซามาตนตะนะครับนะ เป็นมิโนทอเอาละดูซิมันจะโยนหอกไหมวะมันจะโยนไหมวะฮึบฮึบฮึบ อะไรวะทำอะไรวะ ทำอะไรของมันอะนะครับเอ้า คืออะไรวะเดี๋ยวก่อนเฮ้ยรู้สึกว่าไอ้พวกนี้เข้าใกล้อันนี้นะครับน้ำที่โพไซดอนอยู่นี่จะปิวนะครับดูดิดูดิโคตรเจ๋งเลยนะครับดูดิผลักออกเลยนะครับนะแต่ไม่ค่อยเจ็บนะพี่โตไม่เจ็บพี่โตไม่เจ็บไม่เจ็บนะครับนะแต่ใช้เหงาทำอะไรอะงงเดี๋ยวก่อนนะทำอะไรอะเอาเหงาทำอะไรอะเหมือนโยนทิ้งไงไม่รู้อะนะครับ อ่ะไหนลองไอใจแอนตัวเดียวเดียวๆดูดิดูซิมันจะทำอะไรของมันนะครับนะไอซูดเอ้ยไอโพไซดอนดูดิ มันทำอะไรอ่ะมันจะโยนหอกก็ไม่โยนดูมันทำอะไรของมันอ่ะ เอ้าไปกระโดดขี่คอเขาเสยเอ้าจังไหนได้นั่นห่วยเอ้า นะครับตอนนี้กำลังใช้น้ำผักอยู่นะครับนี่เนี่ยอุ้ยอะไรอ่ะเดี๋ยวก่อนเอ้าอุ้ยมันโยนหอกแล้วท่านผู้ชมดูดิปลิวไปด้วยเลย เฮ้ย เอาทัพต่อมากองทัพทหารโจมตีมันถึงแม้มันจะเป็นเทพ ที่พวกเราเคยนับถือเอาแต่เราจะฆ่ามันยิงเข้าไปแล้วนะครับนะ พุ่งพุ่งพุ่งโอ้โหยิงเข้าไอ้จอนกูเลยนี่กูดากูโยนหอกมั่งจุ๊บอุ้ยอุ้ยอุ้ยโคตรเจ๋ง เฮ้ย หอกติดตามนะครับนะเฮ้ยดูดินี่อะไรนี่ฉันใช้พลังน้ำของฉันจัดการแก พวกเราเอ้ยต้องควบคุมหน่วยรถถังไม่ได้แล้วปากคามึงไอ้โอ้โห โยนหอก missile หอก missile ทุกคน หอก missile ดูหอกแม่งมีชีวิต หอกมีชีวิตท่านผู้ชม รอรู้แล้วมันใส่อะไรนะครับนะไอ้ mod ในตัว mod นะครับนะ มันใส่อันนั้นแน่นอนเลยซุปเปอร์ชาวนาแน่นอนเลยเวลามันปล่อยไปมันก็จะพุ่งตีนะครับนะ น่าจะใช่นะผมว่าแต่เจ๋งดีว่ะ เอาละครับต่อมาพี่กับน้องนะครับต้องสู้กันนะครับนะแต่น้องคนกลางหายไปไหนไม่รู้เหมือนกันนะครับนะนั่นก็คือเฮดิสนะครับผมใช่ปะวะนะครับนะหรือว่าโพไซดอนคือคนกลางวะหรือว่าเฮดิสคือคนเล็กสุดไม่มั่นใจนะครับนะแต่ซูดนี่คือพี่ใหญ่สุดนะครับเอาละมาดูกัน ซูดเทพเจ้าแห่งสายฟ้ากับโพไซดอนเทพแห่งสองสมุทรนะครับนะเจ้าแม่งชอบพูดลิ้นพันกันนะครับนะเดี๋ยวนี้นะครับนะไม่รู้เป็นไรเอาละแกโยนผ้าแล้วนะไอ้ซูดตาฉันมั่งละพี่ชายหอกมหาปรัย ตายนะครับ โอ้โห ทำไมคนสร้างซูดกากกว่าโพไซดอนวะเนาะท่านผู้ชมว่าไหมนะครับโอ้โพไซดอนบอกฮือเอาละข้าจะครองโอลิมปัสคนเดียวเท่านั้น เอาละครับเราบริวารของซูดนะครับหรือว่าลูกศิษย์ของซูดนะครับนะได้ร่วมมือกันมากำจัดโพไซดอนนะครับนะเพราะไม่อยากให้โพไซดอนนั้น ทำอย่างนี้เอาละแกตายแกฆ่าหัวหน้าเรา เทพซูดดีๆจะต้องตายดูจมแล้วนะครับ โคตรเจ๋งนี่พวกเราลุมมัน เอาละใช้น้ำแล้วครับมาใช้พลังเวทแล้วครับมา นี่โดนน้ำสึนามิของฉันไปมันมีพลังน้ำด้วยทุกคนระวังหน่อย จะไปอยู่ใกล้น้ำมันโอ้โหนะครับมันใช้พลังน้ำว่ะ โอ้โหเหมือนจะเจ๋งแต่ก็ ต่อย พวกเราแก้แค้นให้กับหัวหน้าเราได้แล้วเทพซูดจึงเจริญ ไม่ดีเทพใคร เอาครับต่อมาเจอกับเราซามูไรนะครับนะซึ่งโอ้โหดูซิว่ามันจะสามารถปัดอะไรนะหอกเขาเรียกว่าอะไรวะอาวุธของ โพไซดอนตรีศูนย์นะครับใช่ตรีศูนย์นี่เอาละโอ้ดูซิมันจะกันได้ไหมนะครับโยนมาแล้ว โอ้โหกันไม่ได้ กันไม่ได้นะครับเพราะว่ามันไม่ใช่อาวุธยังไงล่ะงงอะไรนะครับมันคือซุปเปอร์ชาวนาร่องหนที่ติดเป็นตีศูนย์ให้นะครับนะ นะครับมันบ่แมนหอกเด้อมันบ่แมนหอกจริงๆเด้อมันคือหอกหลอกลวงนะครับนะ ที่มีพลังซุปเปอร์ชาวนาอยู่ เอาครับต่อมาโชกุนก็ได้โกรธมากนะครับเฮ้ยแกทำอะไรกับซามูไรพวกของฉันเอาละซามูไรใจแอนจัดการมันเอาละครับโยนตีสวนไปแล้ว เอานี่โอ้โหโอ้โหแรงโคตรแรงโคตรดูเอาละดูพลังธาตุน้ำของฉันนี่แกเข้าใกล้ตัวฉันน้ำจะผลักตัวแกออกมาเฮ้ยเอาตายนะครับนะ โอ้โห ตายโคตรง่าย เอาละผมว่าไม่ได้การนะพี่กับน้องต้องร่วมมือกันแล้วแหละจัดการมันพี่ได้เลยน้องโอ้โหโยนไปแล้วนะครับปั่นได้ด้วยนะครับนะสูตรงงแดในคณะปัดของกูได้ไงวะนะครับเอาละเดี๋ยวเป็นหน้าที่น้องเองน้องจะจัดการมันเองดิน้องจะใช้ธาตุน้ำมันจะแตะตัวน้องไม่ได้ กูว่าแม่งน้องตายก่อนตามสเต็ปแน่นอนเลยนะครับพี่อยู่ไหนเนี่ยพี่อยู่ด้านบนนะครับนะให้น้องเป็นสายบูแทนอะไรของมึงวะเนี่ยนะครับนี่โอ้โหนะครับนะน้องตายนะครับส่วนพี่ อยู่ด้านบนอู้โชคดีนะน้องแต่พี่คงไม่ลงไปหรอกเพราะว่าลงไปก็โดนฆ่าเหมือนน้องอ่ะดูเลยนะครับสายฟ้าโคตรเท่เป็นแสงเลเซอร์เลยนะครับนะแต่ประเด็นก็คือพวกโชกุนแม่งปั่นได้ไงนะครับดูดินะสบายมันหน่อยนะครับโอ้โหเสียดายนะครับซูดแม่งทำอะไรไม่ได้เลยนะครับนะอุตส่าห์เป็น mod น่าจะเอาเจ๋งๆหน่อยนะสายฟ้าเนี่ยนะครับอ้าวมึงค่อยๆลงไปทำไมเนี่ยอุ้ยแก๊สเมฆกูหมดแม่งเอ้ยชิบหายแล้วกูกำลังจะตายใช่ไหมเนี่ย เหลือขั้นสุดท้ายแล้ว โอเคโอ้โหโอ้โหโอ้โหพอดีมีแก๊สเสริมนะครับนะติดเนตัสขึ้นไปอีกอู้ขึ้นไปอีกลูกขึ้นไปอีกนะครับนะ คงไม่ตายหรอกนะครับวันนี้นะครับไอซูดนะครับขี่เมฆเป็นหงอคงไม่ได้ เอาครับต่อมาเป็นหมอผีแห่งดาบนะครับนะไม่เชิงหมอผีหรอกนะครับเป็นนักเวทมนต์นะครับโอ้โหบาทหลวงที่นี่เอาดาบออกมาสู้ โอ้โหมาดูกันนะครับโอ้โหสู้ยังไงนะครับว่าเจอกับโอ้โหนักเวทใช้ดาบต่อสู้นี่ โดนน้ำ บาทหลวงบาทหลวงนักเวทต่างหากไม่ใช่บาทหลวงนี่เจอดาบฉันโอ้โหตายว่ะเจอเทพโพไซดอนจัดการนะครับ ตายโอ้โหสุดยอดนะครับต้องโดนโพไซดอนเก็บเท่านั้นนะครับไอ้พวกนักเวทพวกนี้นะฮะ เพราะว่าเรานักเวทพวกนี้นะครับโคตรอันตรายนะครับมามันเสกดาบออกมาเป็นโอ้โหหลายเล่มมากนะครับนะออกมาสู้ผมบอกเลยว่าทุกฝ่ายชิบหายได้หมดนะครับนี่เอาละนี่นะครับนะเป็นเหตุผลที่โพไซดอนจะต้องมาจัดมันนะครับเพราะว่ามันฆ่าคนบริสุทธิ์ฆ่าพระราชานี่แค่ตัวเดียวนะครับอันนี้แค่ตัวเดียวนะนี่ดูดิ อ้าวเราสู้มันไม่ได้เลยครับ มันคือดาบแบบว่าร่องหนเอาละโลแต่ฉันกับอัศวินสินะอารักขาฉันทีผมก็ไม่รักขาโอ้โหตายนะครับนะ <laughs> โอ้โหดูดิแค่ตัวเดียวนะแค่ตัวเดียวนะ อันตรายขนาดนี้นะครับดูดินะไม่ต้องออกแรงเลยนะครับมันแค่ไล่คาถา เอาครับต่อมาโพไซดอนนะครับจะต้องมาเจอกับนักเวทจากสลินยี่นะครับนะซึ่งมีพลังการเสกตีศูนย์ได้เหมือนพลังของโพไซดอนเลยมาแล้วคืออะไรโอ้โหแต่เป็นตีศูนย์สี เขียวนะครับเขียวเรืองแสงด้วยนะครับนะแล้วเครื่องกูก็แหลกด้วยนะครับนะเวลาเล่นเอาแหละยังไงนะครับจังหวะนี้อ้าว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 โอ้โหโอ้โหโพไซดอนถึงกับงงเป็นไปได้ไงโอ้มันเอาพลังของกูมาใช้ได้ไงวะเนี่ยนะครับนะโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับนะซึ่งมันคืออะไรวะเนี่ยงงว่ะงงว่ะคืออะไรวะโอ้โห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  mod นี้ก็โคตรแหลกเลยนะครับ เอายังไงยังไงโอ้ยบักหามึงเอ้ยโอ้ย จะบ้าตายกับตัวละครนี้ อ่ะเปลี่ยนเป็นนักเคมีนะครับลูกศิษย์ด็อกเตอร์ทันเดอร์ของเรานะครับนะยังจำกันได้อยู่หรือเปล่านะครับนะถ้าใครยังไม่เคยดูด็อกเตอร์ทันเดอร์นะครับนะก็บอกเลยว่าไปดูได้นะครับเพราะว่านี่คือลูกศิษย์ของเขานี่ซึ่งสามารถโยน เคมีได้ทั้ง4ธาตุนะครับนี่เนี่ยโอ้โหเอาดีโดนได้ทั้งธาตุไฟโอ้โหโดนน้ำกระเด็นผลักออกมานะครับแต่ก็ยังสู้ไหวเอาแหละโอ้โหมีทั้งธาตุลมธาตุน้ำธาตุไฟมีหมดอะนะครับธาตุดินก็มีนี่แต่บอกเลยว่าโพไซดอนบอกว่าเรื่องเป็นเรื่องนี้เป็นเรื่องขี้ๆนี่โดนตีศูนย์ฉันเข้าไปก็ตายแล้วฮ่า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 สู้ฉันไม่ได้หรอกเว้ย เอาครับต่อมานี่คือนักรบจากเมืองวาแคลนนะครับนะซึ่งก็บอกเลยว่าพี่แกโหดมาก พวกเราจัดการมันนะครับนะซึ่งมันฆ่าบริสุทธิ์นะครับเป็น ฝ่ายอธรรมนะครับตัวนี้ เราสู้มันไม่ได้เลยครับหัวหน้าถอยทัพดีไหมเราไม่ถอยเลยทั้งสิ้น ถ้าถอยประชาชนเราก็จะโดนฆ่าอ้าวตายหมดแล้วนะครับนะกองทัพพระราชา ซึ่งเทพเจ้าโพไซดอนก็ต้องมาหยุดเรื่องนี้นะครับนะโอ้เอาละแกเป็นใคร โอ้โหกระโดดมาอย่างเท่นะครับนะอ้าวกระโดดลงน้ำไอสัตว์ยังไงเอ้าโดนตีศูนย์เอ้าตายเลยนะครับไปไหนวะนะครับตายโดนตีศูนย์ไล่ฆ่านะครับของโพไซดอนนะครับนะสู้ไม่ได้วะ อ่ะเรามาดูภาพช้ากันใหม่นะครับนะ โดนไปแล้วนะครับปั๊บปั๊บ โดนเฮ้ยยังวะยังไม่ตายบอก แกพลาดแล้วฮ่าโยนตีศูนย์ไม่โดนฉันตีศูนย์ของแกมันน่าโง่มันฆ่าฉันไม่ตายเอาละยังไงวะยังไงวะจังหวะนี้ อ้าวอ้าวอ้าวโดนน้ำผลักไปตกตายนะครับนะ นะครับถึงแม้ยังไม่ได้ใช้ตีศูนย์แต่ก็มีระบบความป้องกันตัวสูงเหมือนกันนะครับนะไอโพไซดอนเนี่ยนะครับเข้ามาระยะเท่านี้คือโดนน้ำผลักออกเลยนะครับนะ เอาละครับต่อมานักรบนะครับของเราเทพนะครับต้องมาเจอกับหมอผีตาโบนะครับดูดิตามยังไม่มีเลยนะครับนะเอาละโอ้ยนี่เสกตาออกมาสู้ซึ่งไอ้พวกนี้ไม่รู้จะสู้ได้หรือเปล่านะครับนะนี่ จะสู้ตาฉันไม่ได้หรอกนี่โอ้โหชิบหายแล้วชิบหายแล้วมันเอาตาออกมาสู้พวกเรา พวกเราถึงกับเทพเลยนะเราต้องจัดการไอ้หมอผีตาโบตัวนี้ให้ได้นี่เอาละครับเอาละฉันจะจัดการมันเอง ก็จัดการฉันไม่ได้หรอกฉันคือชะตาที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง อะไรอะไรเรียบร้อยตายนะครับนะโคตรโหดนะครับดูดิดูดิดูดิตาโบนะครับตาโบ เอาละแล้วต่อมานะครับก็ถึงหูโอ้โหเทพเจ้าแห่งท้องสมุทรโพไซดอนอีกแล้วนะครับโพไซดอนบอกฉันต้องมาแก้ปัญหาให้กับพวกมนุษย์อีกแล้วเหรอเอาละ โอ้โหโยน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  โอ้ยเรียบร้อยนะครับนะมองพีตาเดียวตายเลยนะครับอย่างรวดเร็ว เอาครับต่อมามันต้องมาเจอกับจอมโจรเท่าไหร่ไม่รู้นะครับแต่ที่รู้ไอ้ตัวนี้โหดมากนะครับนะ เรียบร้อยนะครับนะโอ้โหขนาดบินได้ยังตายนะครับเรียบร้อยผมบอกได้ว่าโพไซดอนเจอตัวนี้ชิบหายแน่นอนนะครับนะ ซึ่งโพไซดอนได้เจอแน่นอนเอาละมาดูกันนะครับนะว่าตัวนี้โอ้โหมันแยกร่างได้เร็วผมบอกเลยนะ แยกร่างกว่าโอ้โห skill ทุกตัวดูดิฟันแอะครั้งเดียวตาย ห่วยมันก็เก่งแท้ว่านะครับแล้วพวกมันก็ไม่มีตาด้วยนะครับนะพวกนี้เอ้ยมีอยู่นี่ว่ะ เอาละครับต่อมาโพไซดอนนะครับนะเทพเจ้าแห่งท้องสมุทรจะต้องมาเจอกับไททันโอ้โหสิ่งที่ไม่ควรเจอนะครับแต่ก็เสือกเจอนี่เป็นไงล่ะเจอไททันเตะครั้งเดียวตายนะครับนะ <laughs> ตีศูนย์ก็เอาไม่อยู่ผมบอกเลยตัวเนี้ย เอาละครับแล้วปิดท้ายด้วยตัวละครเจนอสนะครับจากเรื่องวันพันแมนเอาละนี่ข้าคือลูกศิษย์โอ้โหเรียบร้อยนะครับโพไซดอนโกนะครับ โอ้โหข้าคือลูกศิษย์ไซตามะโอ้ โหอาจารย์ฉันได้สอนอะไรฉันเยอะแยะเลยแกสมควรแล้วที่โดนหมัดเดียวตาย
แต่เอาเข้าจริงๆปะไซตามะก็ไม่ได้สอนอะไรมึงเลยนะ
โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับในการเล่นซูดกับโพไซดอนนะครับเทพเจ้ากรีกที่เก่งที่สุดนะครับก็จบไปเท่านี้นะครับนะแต่ผมก็ไม่ได้เล่นอีกตัวหนึ่งครับที่เป็นตัวน้องเล็กสุดปะวะเฮดิสใช่ไหมนะครับนะแต่มันไม่มีอะนะครับใน mod ก็ทำใจนะครับนะโอเคสำหรับวันนี้นะครับในการเล่นเทพเจ้าทั้งสองตัวก็จบไปเท่านี้แหละนะครับนะโอเคบ๊ายบายจุ๊บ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 